อื้อหือชาเข้มข้นมาก
นี่ เธอเห็นข่าวนี้หรือยังอะข่าวนี้ข่าวนี้ข่าวนี้
ว่า ว่า
เทรนด์ดอกเบี้ยกำลังจะขึ้น
อ้าวก็รู้อยู่แล้วว่าปีหน้าดอกเบี้ยน่าจะขึ้น
ใช่ไง
อืม
แต่ว่า
แล้วตกใจอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ตกใจคือแบบอยากจะอัปเดตเพราะว่ามันไม่แยกคนกู้เงินนะ คนที่ฝากเงิน
ก็ลำบากคนฝากเงินเนี่ยดีใจเนาะเพราะดอกเบี้ยขึ้นแต่คนกู้เงินอย่างฉันที่มีหนี้ค้างอยู่เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
มันจะขึ้นตามไปด้วย
คนที่ลงทุนเอ๊ะดอกเบี้ยขึ้น แล้วลงทุนอะไรเงี้ยมันจะเกี่ยวพันกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันคิดเยอะไงเยอะขึ้น
คุณผู้ชมก็ต้องอยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันฉันว่า
ฉันว่าน่าเล่านะ
เนาะ
เพราะว่ามันบ้านเราเนี่ยห่างหายจากเรื่องทิศทางดอกเบี้ยขึ้นมานานมาก
งั้นวันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเนาะเข้ากับคีอนเซปต์รายการเราเลย
ด
Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ 2 รางวัลจาก The Asian Banker
เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเนาะไม่ได้คุยกันนานแล้วเนาะเรื่องนี้เนาะ
อืม ใช่ก็ปีหน้ามันขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
เราคิดว่ามันเดือดร้อนนะ
อืม
พี่การว่าเดือดร้อนไหม
อ้าว อย่างน้อยถ้าคนที่เขากู้บ้านมีต้องกู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ก็คงจะ
ข้าวของต้องแพงขึ้นแน่ๆไม่รู้จะเกี่ยวไหมน่าจะเกี่ยวนะเพราะว่ากู้เงินมันเป็นต้นทุนไง
อ้าวถูก
ใช่ไหมคนหาเช้ากินข้ามได้ วันละ100 200ของมันแพงขึ้นนี่ก็ลำบากอีกนะ
แต่ว่านี่ไงมีเวลาต้องเตรียมตัวแล้ว
อ่า
พอมันมีแบบว่าเทรนด์แบบยังดอกเบี้ยขาขึ้นมาปุ๊บ
มาละ เราจะได้พร้อมอึดอึดเตรียมสู้ดอกเบี้ยแต่ว่า
เออ คุยกันไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้มันมีหลายประเด็นเนี่ยเราจะต้อง อยากทุกคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรบ้างเนี่ย
เออ
ที่มันจะกระทบไง
เราว่าเดี๋ยวไล่ไปเลยทีละเรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่ว่านี่นัดคุณยุทธไว้หรือเปล่าล่ะเห็นว่าจะนัดมาคุยเรื่อง
ในแพทย์เนี่ยนะ
ว่าจะกู้จะว่าจะกู้จะกู้
<laughs> ว่าจะกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่าจะกู้ไม่กู้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแบบ
ดอกเบี้ยแพงถ้ากู้ต้องฟิกนะ
ใช่อ่ะคุณยุทธ
กู้ใครครับเนี่ยสวัสดี
อ่ะคุณยุสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะนั่งนั่ง
กำลังนั่งเมาส์มอยกันเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นคุณยุทธ
ครับ อืม
นี่เราถามถูกคนเนาะ
ดอกดอกใช่ถูกดอกอะไรที่บานเช้าบานเย็นบานกลางวันไม่มีวันถูกดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
อืม
อืม
คุณยุทธเนี่ยเรานั่งคุยกันแบบพอดอกเบี้ยขาขึ้นปุ๊บคนหาเช้ากินค่ำ อืม
จริงๆหนี้บางประเภทเนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นตามในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับผมยก
ค่ะ
อืม
ตัวอย่างอย่างธุรกิจเช่าซื้อ leasing นะครับ
อืม
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์
อืม
หรือรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นดอกเบี้ยนี่อัตราคงที่อยู่แล้วตลอดอายุสัญญาก็ไม่กระทบ
อืม อืม อืม
นะครับ หรือดอกเบี้ยที่เป็นพวกที่ดอกเบี้ยแพงๆอยู่แล้ว 28% ชน ceiling rate อยู่แล้วก็ขึ้นไม่ได้แล้วก็ไม่กระทบ
อืม
นะครับส่วนใหญ่ที่จะกระทบเนี่ยจะเป็นพวกดอกเบี้ยอาจจะเป็นพวกสินเชื่อบ้านนะครับ
อืม
อืม
พวกมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นดอกเบี้ยคงที่
อืม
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 นะครับ
ค่ะ
ยกเว้นพวกสินเชื่อบุคคลอย่างเงี้ยจะมีอัตราดอกเบี้ยลอยตัว
อ่า
สินเชื่อบ้านก็จะมีอัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับแต่แล้วแต่ลูกค้าเลือกทำสัญญาแบบไหนเพราะสินเชื่อบ้านก็มีทั้งสัญญาแบบ
อืม
fixed rate ดอกเบี้ยคงที่หรือดอกเบี้ยลอยตัวก็มี
อ่า อาจจะแบบ3ปีแรกอะไรเงี้ยนะอืม
มีหลายอย่างให้เลือก
นี่พอพูดเรื่องกู้บ้านนะ
ครับ
อ่ายังไงอ่ะ
ฉันอยากแบ่งเป็น2หมวดอ่ะเดี๋ยวให้คุณยุทธ เอาพวกที่กู้แล้วก่อนคุณยุทธพอขาขึ้นเนี่ยจะต้องยังไงเดี๋ยวมีอีกพวกหนึ่งคือพวกที่กำลังจะกู้
เราจะกู้
แบบเนี้ยโอ้ยดอกเบี้ยก็กำลังจะขึ้นแล้วเอ๊ะฉันจะควรจะเลือกคงที่ลอยตัวหรืออะไรยังไงดี
เออ อ่ะสมมุติถ้ากู้แล้ว
อืม
นะผ่านจุดดอกเบี้ยคงที่ไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้อยู่ในช่วงดอกเบี้ยลอยตัวแล้วดอกเบี้ยขาก็จะ
อ่าอืม อืม
ขากำลังจะขึ้นเนี่ยทำไง
หลักการง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราอยู่ในช่วงวัฏจักรดอกเบี้ยกำลังขาขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เป็นกราฟเนี่ยกำลังขึ้นขึ้นขึ้นเพราะฉะนั้นเรามีต้นทุนคือการชำระหนี้เพราะฉะนั้น
อ่า
อืม
ดอกเบี้ยทำไงที่เราจะมีต้นทุนการชำระหนี้ที่คงที่ดัง
ค่ะ
อืม
นั้นเราต้องล็อกหรือว่าต้องกำหนดดอกเบี้ยให้เราเป็นคงที่เป็น
อืม
อ่า
มีหนี้ก็คือมีหนี้แบบทำสัญญาแบบอัตราดอกเบี้ยคงที่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเอาสองส่วนก็แล้วกันลูกค้าสินเชื่อบ้านที่เป็นลูกค้าปัจจุบันอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในอัตราดอกเบี้ยช่วงลอยตัวละ
อืม
อ่
อ
นะครับ
า
ืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่ช่วงลอยตัวแล้วเนี่ยอยากจะเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ทำได้ไหมทำได้นะครับก็
อืม
ค่ะ
คงต้องไปเจรจาสมมติถ้า
ก็กลับไปคุยกับแบงค์
เลย คุยกับแบงค์ถ้าครบ3ปีแล้วเนี่ย
อืม
ก็อาจจะบอกว่าขออยากจะล็อก rate ไปอีก3ปีมีอัตราดอกเบี้ยคงที่3ปี
อุ้ย
อุ้ยอย่างนี้
ให้ล็อกไหม
ทำได้เหรอคะ
ได้เหรอ
ทำได้ทำได้เพราะว่าแบงค์เนี่ย
เฮ้ยหลายคนไม่รู
พอครบ3 ปี
้
เออ
แบงค์จะมีลูกค้าแบงค์ส่วนหนึ่งนะครับที่รีไฟแนนซ์ไปอยู่ที่อื่นเพราะว่า
อืม
เออ
อ่า
เลยช่วงสัญญา3ปีแรกแล้ว
เออ ค่ะค่ะ
อ่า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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้ามาเจรจาต่อรองเรื่องดอกเบี้ยหรือขอเปลี่ยนโครงสร้างดอกเบี้ยจากอัตราดอกเบี้ยคงที่เป็น ลอยตัวเป็นคงที่เนี่ยก็เจรจาได้
เหรอยกมือ
นะครับ
อ้าวแต่เดี๋ยวประวัติก็ต้องดีด้วยนะ
ถาม อยาก
ประวัติต้องดีด้วย
เออ
ถูกไหมเออไม่ใช่ที่ผ่านมาเออออดอิดออดออด
ถูกต้อง ครับ
คือค้างบ้างใจบ้างใจช้าบ้างอะไรเงี้ยไม่
เลทบ้างเออเออเอออันนั้นเขาก็คงไม่ให้
เขาดู
ได้
ไงเออ
ค่ะ
ประวัติชำระเงิน
อืม
ถามหนู
ย้อนหลังเพียงแต่ว่าก็ต้องแลกกันแบงก์ก็อาจจะบอกว่าโอเคให้ดอกเบี้ยคงที่นะอีก3 ปีแต่
ชีวิตจริง อ่า
อ่า
ต้องอยู่อีก3ปีนะห้ามไถ่ถอนไปไหนก่อนห้ามรีไฟแนนซ์
อ่า
เออ
ที่อื่น
เออ
อ้าวแต่
ก่อน
อุ้ย
ก็แลกกัน
ก็โอเ
พูดอย่างนี้
ก็แลกกัน
ค
แลกกันต้องมีค่าธรรมเนียมแน่ๆเลยมีไหมคะ
อ๋อไม่คือถ้าอยู่ครบ3ปีในช่วงคงที่ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมครับ
แต่ถ้าไถ่ถอนก่อนน่าจะมีค่าธรรมเนียมด้วย
ครับครับครับ
อุ๊ยเราว่านี้ดีเพราะว่าพอเห็นสัญญาณว่าจะขึ้นแล้วเออ
เออ
อืม
แล้วเดี๋ยวของเราหมดเออเราเข้าไปคุยกับแบงค์หลายคนยังไม่รู้นะคุณยุทธว่า
เราย้าย เออ
ครับ
ว่า
ครับ
สามารถเดินเข้าไป
คุยกับแบงก์เดิมได
ใช่
้
โอ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
้
ลูกหมูเนี่ยกำลังจะตอนนี้กำลังดูดอกเบี้ยที่อื่นอยู่แล้วก็กำลังจะทำต้องบอกว่ารีไฟแนนซ์คือย้ายไปอยู่แบงก์อื่นถ้าอย่างนี้
อืม
ครับ
อืม
เราควรจะเพราะปกติไม่มีใครรู้ไง
ครับ
อืม
เราก็เจรจากับแบงก์เดิมก่อนเนาะ
ครับ
อ่า
อืมใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ ง่ายดีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้คุณยุทธ
เออ
ครับ
พอคบคงที่ปุ๊บ มองหาที่ใหม่แล้วที่ไหนเออ
เออใช่ เป็นอย่างเงี้ยแหละใช่
ใช่ไหมนี่คือพฤติกรรมของคนที่กู้บ้านแต่แทนที่จะแบบเฮ้ยลองเดินไปจับเข่าคุยกับเข
เออ ถ
ค
า
ูกเออ
รับครับ
คุณยุทธคะขอดอกเบี้ยคงที่ <laughs> คุณยุทธคะอะไรอย่างเงี้ย
คุณ แล้วก็กอดขานิดนึง ค่ะ
คุยได้เอาเป็นว่าคุยได้รวมถึง
ครับ
UOB ก็สามารถที่จะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำได้
เข้าไปคุยอืม
อีกนิดนึงเมื่อกี้คุณยุทธบอกไว้ไงว่าเอ้ยเนี่ยคุณไม่ต้องไปเสียค่าประเมิน
อืม อืม
ไม่ต้องไปเสียค่าจำนอง
ค่าจดจำนองใหม่
อืมจริง
ใหม่ก็คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรที่
1%
ประเมิน
เสียเวลาด้วย
วุ่นวาย
ย้ายแบงค์แล้วมันมีค่าธรรมเนียม
เซ็นเอกสารด้วย ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละปัญหา
ขอให้คุณเป็นลูกค้าดี
เออไม่ใช่ที่
ใช่
ค่ะ
ผ่านมา <laughs> ก็
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะอิดออดไม่ได้อะแต่คนที่กำลังจะกู้คุณยุทธจะมีอีก
ครับ
อ่า
เคสหนึ่งที่แบบกำลังไปดูคอนโดจะแต่งงานจะซื้อแล้วแบบเอ้ยนี่แหละกำลังจะไปกู้แบงค์เขาควรเลือกแบบไหนดี
กำลังจะซื้อแล้วอืม
ก็คือลูกค้าต้องเปรียบเทียบนะครับระหว่างอัตราดอกเบี้ยสัญญาที่เป็นคงที่ซึ่งอาจ
อะไรเงี้ย อืม
ค่ะ
จะมีคงที่1ปี2ปี3ปี
อ่า
อืม
แล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดเลยว่า3ปีเฉลี่ยเท่าไหร่
อืม
ซึ่งโดยมากเนี่ยอัตราดอกเบี้ยถ้าคงที่3ปีเลยเนี่ยอาจจะดูแล้วเหมือนแพงกว่าดอกเบี้ยที่ลอยตัวณวันนี้
อืม
นะครับแต่ทีนี้เราต้องดูอนาคตด้วยว่าถ้าอนาคตดอกเบี้ยแพงขึ้นอีก25ตังค์เนี่ย
ค่ะ
อืม
เน็ตดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีมันจะแพงขึ้นมาเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องชั่งน้ำหนักเอานะครับ
อืม
คือด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วในวัฏจักรเศรษฐกิจสมัยก่อนเนี่ยช่วงดอกเบี้ยขาลงกับขาขึ้นเนี่ย
อืม อืม
ดอกเบี้ยส่วนต่างจะต่างกันมาก
อืม
อืมอืม
2-3% ตอนนี้ ดอกเบี้ยขาขึ้นขาลงเนี่ยแกลบไม่ได้สูงมากนะครับ
อืมอืมอืม
อืมคนกู้ใหม่เนี่ยก็ต้องดูว่าเอ๊ะถ้าจะ fix เนี่ย
อืม
คุ้ม3 ปีอ่ะมันจะคุ้มกว่าการที่จะปล่อยลอยตัวใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ใช่แม้
ความหมายแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
กระทั่ง fix ก็มี fix สั้น fix ยาวบาง
อ่า
อืม
คนจะเอา fix 5ปีก็มีนะหลายแบงก์ก็ offer fix 5ปี
อืม
ค่ะ
อืม
บางคนก็เลือก fix 2ปีก็พอละนะครับเราก็เลือกในสิ่งที่คิดว่าคล่องตัวกับแต่ละลูกค้าแต่ละรายมากที่สุด
อืม อืม ท้ายที่สุดอะคือคนที่กู้เงินก็ต้องคอยติดตามข่าวสารด้วย
ครับ
อ่าว่า
เอ๊ะตอนนี้เป็นขาขึ้นเอ๊ะเขาจะนักวิเคราะห์เขาจะบอกว่าขึ้นไปกี่ปีนะเราจะได้นะจะได้จับให้แมทกับเรื่องของการ
ค่ะ
ใช่ใช่
กู้เงินของเรา
ถามอีกนิดนึงเกิดมีความคิดถ้าเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วดอกเบี้ยมันกำลังจะขึ้นต่อให้เราย้ายเป็น
อืม อืม
fix นะดอกเบี้ยมันก็แพงขึ้นนะคุณยุทธเนี่ยลูกหมูเคยผ่อน บ้านใน rate เก่าสมมุติเดือนละ10,000อะค่ะเราควรต้องไปปรับค่าผ่อนเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะดอกเบี้ยมันเพิ่มมากขึ้นอ่ะ
อืมอืม คือจริงๆถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นและระยะเวลาในการผ่อนชำระค่างวดเท่าเดิมเนี่ย
อ่า ค่ะ
อืม
เราควรจะปรับค่างวดให้มากขึ้นไม่จะ
อ่า
อืม
ได้สามารถจบหนี้ได้ระยะเวลา
อ่
ได้ตรงตาม
เท่าเดิม
า
กำหนด
นะครับ
อืมปิดจ็อบเร็วจะได้ปิดจ็อบเร็ว
นะคะซึ่งอันนี้เราก็ถามแบงค์ได้ใช่ไหมคะว่าเอ้ยถ้า
ใช่ใช่มีสูตรคำนวณอยู่แล้วครับ
ดอกเบี้ยขึ้นเราควรจะปรับค่างวดเท่าไหร่ไม่ควร
เรา
ใช่ใช่
จ่ายเท่าเดิม
ว่านะ
แต่ปกติระบบคอมพิวเตอร์ของแบงก์เนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
ข้างเขาจะมีเขาเรียก
คำนวณ
internal buffer rate หมายถึงว่าสมมุติว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราคิดกับคุณลูกหมูที่ 3%สมมุตินะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ดอกเบี้ยที่มีการเรียกเก็บค่างวดขั้นต่ำเนี่ยเขาจะเหมือนมี
ค่ะ
buffer แต่ว่าไม่ได้เก็บกับลูกค้านะครับแต่ว่าจะ
อ่า
billing ค่างวดให้มากขึ้นไปอีกสัก
ค่ะ
อืม
50สตางค์
อืม
อืม
เพื่อให้คุณลูกหมูปิดหนี้ได้เร็วขึ้นอาจจะปิดหนี้เร็วขึ้นประมาณ6 เดือนถึงปีหนึ่ง
อืม อ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหืละจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปั๊มดันค่างวดขึ้นบ่อยๆ
ม
อืม
เวลาดอกเบี้ยปรับในขาขึ้น
คุณ
อืม
ครับ
ยุทธเอาไว้วันหลังนะเฉพาะหัวข้อเนี้ย นี่ตะไว้ก่อนนี่นึกออกพอดีเดี๋ยวเรามาคุยนี้ดีกว่า
อ่า นี่
เราจะผ่อนแบบไหนให้เป็นไทยเร็วขึ้น
อ่า
อ่า
ดีไหม
อ่าอ่า
ได้ครับยินดีครับ
นะ
อ่า
ติดเรื่องนี้ติดเรื่องนี้มันจะมีวิธีการไงจะค่อยมาเนี่ยติดไว้ก่อน
ยินดียินดี ครับ ครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยเพราะว่าเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นยังมีเขาเรียกอะไรนะในมิติของคนที่ฝากแบงก์ล่ะ
เออจะทำยังไง
เขาต้องเขาจะยังไงคนที่ลงทุนล่ะมันต้องลงทุนอะไรจัดพอร์ตไหมจัดระเบียบพอร์ตใหม่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ในภาวะที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยก็แนะนำว่า ถ้าจะลงทุนในแง่การฝากเงินก็อย่า fix ยาว
อย่างดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยอย่างประชาชนทั่วๆไปมันจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างเออ
แล้วพวกเป็นหนี้บัตรเครดิตอ่ะ
หนี้บัตรเครดิตก็
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ 2 รางวัลจาก The Asian Banker
อ่ะกลับมาคุยกันต่อเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้น
อืม
เบรกแรกเราคุยกันไปแล้วว่าเอ๊ะคนที่กู้เงินโน่นนี่นั่นจะต้องเตรียมรับมือยังไงแต่ว่า คนที่ฝากแบงก์ล่ะคนที่เขาหากินกับดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้
ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วแบงค์เนี่ยให้ดอกเบี้ยก็ต่ำอยู่แล้วแต่จากนี้ไปเนี่ยพอดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนน้ำพรมนะ
อืม เอ
เนี่ยจะได้ผลตอบแทน
อืม
อ
ดีขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยคนที่จะเอาเงินไปฝาก
อืม อืม
ควรจะทำยังไงอะคะควรจะไปลงทุนอะไรหรือจัดระเบียบยังไงบ้างอะ
ต้องจัดระเบียบอะไรใหม่ไหม คือในแง่ของลงทุนและออมอะไรอย่างเงี้ยคุณยุทธ
อ่า ครับครับครับคือสมัยก่อนเนี่ยนอกจากลูกค้าที่ฝากเงินฝากประจำเนี่ยลูกค้าจะนิยมฝากเป็นพันธบัตรที่เป็น
ค่ะ
fixed term เราเคย
อ่า
อืม
ได้ยิน fixed term ใช่ไหมครับ
fixed term คือกำหนดระยะเวลา
fix 6 เดือน fix 1 ปี
อืม
fix 2
อืม
2 ปี
ปีก็มีอยากได้
ค่ะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเยอะๆก็ fix ยาวๆ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในภาวะที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยก็แนะนำว่า ถ้าจะลงทุนในแง่การฝากเงินก็อย่า fix ยาว
อืม
ไม่ควร fix ยาวเกินปีหนึ่งเพราะว่ายังอยู่ในอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ
อืม
อืม
อืมค่ะ
จะทำให้ผลตอบแทนอาจจะได้ไม่คุ้มกับพอดอกเบี้ยอ้างอิงปรับขึ้นไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ผลตอบแทนที่
อืม
ค่ะ
ดีขึ้น
ลูกหมูเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือการที่กำหนดระยะสั้นๆฝากสั้นๆถึง3
อืม
เดือน6 เดือนหรือปีหนึ่งเนี่ยมันก็คือเป็นโอกาสที่สมมุติลูกหมูฝากไว้6 เดือนพอครบกำหนดดอกเบี้ยขึ้นพอดีเราจะได้
อืม
rate ดอกเบี้ยใหม่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
อ่า
ทำให้การลงทุนเรียกว่า reinvest เนี่ยใน rate ใหม่ใน
คือ
อ
rate อ้างอิงใหม่
การหมุนมาจะได้ rate ใหม่แต่ถ้า
ื
ครับ
ม
สมมติพี่ไป fix ไว้ว่าได้ดอกเบี้ยนี้1 ปีเกิดระหว่างทางมันขึ้นอ่ะเราก็อดดิ
อืม อื
เขาเรียกว่าเสียโอกาส
ม อื
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมลูกหมู
ม
ใช่ครับใช่
เข้าใจถูกใช่
อื
ครับ
ไหมคะอ่า
ม
อืม
เนี่ยมันถึงบอกว่าถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นควรจะฝากในระยะสั้นๆเนาะ
ใช่ครับเพื่อดูจังหวะการลงทุนว่าตรงไหนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีเวลาเงินที่เราครบกำหนดเนี่ยจะได้ลงทุนใหม่ในอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนที่สูงขึ้น
อืม อืม
อืม
ครับ
อืม
ค่ะแล้วมันจะควรลงทุนอะไรอะคะ
เออ
ก็คือถ้าพูดถึงในระยะนี้นะครับก็ถ้าเราจะลองดูเพราะว่าตลาดก็บางคนก็มีออมทรัพย์แบบ
อ่า
high yield saving ก็มี
อืมของ
นะครับเรื่อง
UOB มีไหมคะแบบนี้
มีครับมี high yield saving สำหรับลูกค้า privilege banking นะครับดอกเบี้ยก็ประมาณ
High yield saving อ่า
1.5
เดี๋ยวต้องกี่ล้านคะ
privilege banking 5 ล้านครับ5 ล้าน
5 ล้าน
Private Banking
ครับครับ
แล้วได้ยิวเท่าไหร่คะดอกเบี้ย
โอ้ยเธอสบายเลยอ่ะ 5
ฮะ
<laughs>
เอ้ย
ล้านอ่ะ
สูงสุดถึง 1.5% ครับตอนนี้ครับครับครับ
อันนี้น้อย น้อยไปของฉันประมาณ5,000 ล้าน
ครับ
<laughs> เท่าไหร่นะคะดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ
สูงสุด 1.5%ครับ
อ
1.5%เสียภาษีอี
ครับ
ืม
กไหมคะ
อันนี้ถ้าดอกเบี้ยไม่เกิน 20,000 บาทต่อปีไม่ต้องเสีย
อ๋
อ๋
ครับครับ
อ
อก็ตามกฎ
หรือเงินฝากประจำก็มีที่ระยะสั้นไม่เกินปีก็3เดือน 6
ค่ะ
อืม
เดือน12เดือน
ค่ะ
นะครับเพราะตอนนี้ยูจะเริ่มค่อนข้างแฟลตนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้ลูกค้าเองก็ปรับตัวนะไม่ค่อยจะฝากอะไรยาวๆมักจะฝากสั้นตอน
อืม
อ
นี้เทอมจะฝากสั้นลืง
อืม เหมือน
ม
ครับ
ลูกค้าก็อ่านสัญญาณดอก
อ่านสัญญา
ใช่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 
เบี้ยอืม
ต้องติดตามเนาะ
จะเห็นว่าตลาดตราสารหนี้เนี่ยออก
ใช่
ค่ะ
fixed term fund เกินปีเนี่ยไม่ค่อยมีละตอนนี้
อืม
ค่ะ
มีที่
3 เดือน
ฮิตๆเลยคือ6เดือน3เดือนใช่
อืม
อุ๊ยพอพูดถึงตรา
70-80%เนี่ยคือไป
ค่ะ
book กันที่ประมาณ3เดือน6เดือน
ถ้าพูดถึงตราสารหนี้นอกจากกองทุนที่คุณยุทธพูดแล้วเนี่ยมันยังมีตราสารหนี้น่าลงไหมคะ
ครับ
ในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างเงี้ย
ก็มีตราสารหนี้ต่างประเทศบางกองนะครับที่
อืม
ค่ะ
เขามีการบริหารลักษณะเป็น active portfolio strategy
อืม
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าตราสารหนี้เนี่ยเวลาดอกเบี้ยคือด้วยความที่ว่า มูลค่าของตราสารหนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นสัดส่วนของคูปองที่จ่ายพอ
อ่า
อืม
ดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บเนี่ย มูลค่าตราสารหนี้มันจะลดลงมันจะเป็นกลับกัน
อืม
อ๋อ
เพราะจะมีบางกองที่เขาบริหารในลักษณะที่เป็น
อืม
floating rate bond
ค่ะ
คำว่า floating rate bond หมายถึงว่าพอมีการปรับดอกเบี้ยอ้างอิงปุ๊บเนี่ยผลตอบแทนของตราสารหนี้ก็ดีขึ้น
อืม
อ่
อืม
เพราะฉะนั้น
า
อืม
บางกองทุนในต่างประเทศก็มีฟีเจอร์ที่เป็น
ค่ะ
floating rate bond
บางกอง
บางกอง
บางกองอื
บางกองบางประเภท
ครับครับครับ
ม
อะไร
ครับ
แล้วควรจะเลือกตราสารหนี้ระยะสั้นระยะยาวคะถ้าอย่างนั้น
อย่างนี้
ก็คือตอนนี้เนี่ยผมว่าคือส่วนใหญ่ตราสารหนี้ที่ระยะสั้นอย่างที่ผมบอกคือต่ำกว่าปีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ระยะยาวก็คือที่กองที่อยู่ในต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นกองที่ประมาณ2ปี
อืม
ซึ่งตอนนี้ผู้จัดการกองทุนที่เป็น
อืม
active fund เขาก็จะ blend
ค่ะ
อืม
ตราสารหนี้บางตัวให้มี floating rate bond เพราะฉะนั้นเวลาดอกเบี้ยขึ้นก็จะไม่กระทบกับมูลค่าตราสารหนี้
อืม อืม
โอ้
แต่โดยรวมๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ
คนที่เป็นคนที่ลงทุนอ่ะอย่างเงี้ยแต่ละคนต้องมานั่งจัดระเบียบพอร์ตใหม่ไหมคุณยุทธว่าแบบเอ๊ะใส่เงินไปตรงนั้นเท่านี้
อ่า คน เออเงินไปอยู่ที่ไหน
ฝาก หุ้นกองทองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณก็ควรจะดูนิดนึงนะครับหมายถึงว่าในแง่ของการลงทุนพอร์ตการลงทุนเนี่ยเราต้องมีการลงทุนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
short duration มากขึ้น
อืม
อืม
นะครับหมายถึงมีเงินที่กำลังจะครบกำหนด
อืม
ภายใน3เดือน6เดือน9เดือนมากขึ้น
อืม
ไม่เหมือนสมัยก่อนในช่วงที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยเราจะ
ยิงยาวไปเลย
ฝากยาวได้ยิงยาวไปเลยคือทรัพย์สินส่วนใหญ่อาจจะเกินปีหนึ่ง
อืม
70% อาจจะเกินปีหนึ่งไม่ต้อง
อืม
อืม
กังวลไม่ต้องมานั่งคอยดูแต่ตอนนี้เราจะมีเงินที่ครบกำหนดทุก3เดือนทุก6เดือนต้องมาดูละ
อืม
ว่าเงินก้อนนี้ครบจะลงอะไรเงินก้อนหนึ่งครบจะลงอะไร
อ
นะครับ
อืมื ต้องมากางไว้เลยว่าครบกำหนดแล้ววิ่งไปหาผลตอบแทนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ม ใช่ อืม
โอ้ก็ยากขึ้นเนาะสำหรับคนมี
ครับ
ก็ยากเหมือน
ตังค์เนาะ
เพราะแม้กระทั่งในแง่ของธุรกิจในแง่ของตลาดทุนเนี่ยก็บาง
กัน
ค่ะ
ธุรกิจก็จะได้อานิสงส์จากดอกเบี้ยขาขึ้นด้วย
เช่น
ก็อย่างพวกสถาบันการเงินอะไรเงี้ย
อื
อ่า
นะครับ
ม
นี่ในแง่ของคุณยุทธคิดว่าอย่างดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยอย่างประชาชนทั่วๆไปมันจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
ก็คือ ผมว่าได้รับผลกระทบไหมคือถ้าถามผมจริงๆนะหาเช้ากินค่ำไม่กระทบมากแต่ถ้าเป็น
อืม
อืม
หนี้ที่ประเภทแบบหนี้แบบระยะยาวอย่างเงี้ยอย่างหนี้สินเชื่อบ้านเนี่ยอาจจะกระทบ
อืม อืม
หรือหนี้สินเชื่อบุคคลบางประเภทหรือว่าหนี้ประเภทที่เราก็เรียกว่า cash to home หรือ
ค่ะ
ว่า car for cash ไอ้สินเชื่อประเภทที่
อ่า
แบบรถคุณช่วยได้อะไรเงี้ย
รถยนต์ รถคุณช่วยได้อันนี้แต่กระทบนิดนึงเพราะดอกเบี้ยจะปรับเป็นโครงสร้างลอยตัว
อ่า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  อื
จะไม่ใช่ดอกเบี้ยเป็น
อืม
hire purchase
ม เออแล้วพวกเป็นหนี้บัตรเครดิตอ่ะ
เออ นี่บัตรเครดิตก็
อันนั้นดอกเบี้ยเกือบจะชน ceiling อยู่แล้วบัตรเครดิตเขาตอนนี้อยู่ที่
เออ
18%ก็คงจะอยู่ที่ ceiling 18%ต่อ
อ่า
ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่กระทบกระทบอย่างเดียวถ้ารูดเยอะ
จริงๆมีหลายปัจจัยด้วยนอกจากปัจจัยที่บอกว่าสงครามการค้าเนี่ยปัจจัยการเมืองก็สำคัญในประเทศจะมีการเลือกตั้งซึ่งโดย
อืม โอ
อ่า
สถิติเนี่ยส่วนใหญ่ดอกเบี้ยจะไม่ขึ้นอะไรในช่วง
้
อ๋อเหรอ
ใกล้ๆอย่างนั้น
ทำไมต้องหลีเสียง
โอ้ความเลย
ทำไมคุณยุทธต้องหลีเสียง
<laughs> จากดูจากในอดีตดูจากในอดีต
<laughs> มันไม่เหมือนหุ้นเลยในจากสถิติเนี่ย
อ่า
เอาเดี๋ยวเอาเคลียร์อีกนิดนึงถ้าช่วงโดยปกติจากสถิติที่ผ่าน
ถ้าเลือกตั้งหุ้นขึ้น อ่าอ่า
อ่าครับครับ
มาถ้าเป็นช่วงใกล้เลือกตั้ง
ครับครับ
อ่า
ดอกเบี้ยก็จะไม่ขึ้นแบบหวือหวา
ใช่ใช่เพราะว่าจะกระทบกับคอน
อื ม
sumer
อ่า
โดย มุมกว้าง
ค่ะ
อ๋
ครับ
เฮ้ยเป็นความรู้
อเออ
ครับ
ใหม่ไม่เคยสังเกตเลยอะฝั่งนี้
เออเออเราไม่เคยเก็บสถิติไงใช่ไหมวันหลังเราต้องแบบว่าเก็บสถิติใช่อ่ะแต่ถ้ามันไม่หวือหวาก็ด
<laughs> เดี๋ยวมาพิสูจน์กัน <laughs> อ่
ีถู
ครับ
าถูก
กไหมคนที่เขากู้แบงก์
ครับครับแต่ที่สบายใจได้คือในช่วงรอบหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าการขึ้นจุดต่ำสุดกับจุดสูงสุดเนี่ยจะแคบลงเรื่อยๆ
อืม
แล้ว speed เนี่ยจะช้าไม่ได้รุนแรง
อืม อืม
อ่า
สมัยก่อนเราอาจจะเห็นว่าใน1ปีเนี่ยกนง.ปรับดอกเบี้ยขึ้นไป2รอบหรือ
อืม อืม
ค่ะ
3รอบก็มีเดี๋ยวนี้เนี่ย รอบสุดท้ายปรับไปเกินปีครึ่งแล้วจะ2 ปีแล้วจะ
อืม
อ่า
เห็นว่าปรับน้อยมาก
ค่ะ แหมฟังวันนี้เราสบายใจนะ
อืม
ครับ
หนึ่งในฝั่งขากู้เนี่ยนะก็สบายใจเอ๊ะเคลียร์กับแบงค์ได้ละ
อืม เออเดินเข้าไปเพิ่งรู้เนี่ยเนาะเออเดินเข้าไปเขาเรียกจับเข่าคุยเออกับแบงค์ได้
เออเดี๋ยวก็ <laughs> นะ เออ ฝั่งขาฝากเองเนี่ยนะก็จะมีเหมือนว่าเอ้ยคุณรู้ว่าดอกเบี้ยขึ้นก็
อ่า อืม
ทำแบบว่าระยะสั้นๆอย่าลงทุนระยะยาว
อืม นี่ไงเขาถึงบอกว่ารู้ว่าอะไรจะเกิดก็เตรียม
ค่ะ
วางแผนเตรียมการไว้ก่อนเวลาดอกเบี้ยขึ้นจริงเราจะได้รู้ว่า
อ่า อ่า จะได้จัดได้ค่ะ
เราจะต้องจัดระเบียบทางการเงินยังไงเนาะวันนี้ขอบคุณคุณยุทธมากค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณ IWS ค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำติดตามพวกเราได้นะคะทาง Facebook Fanpage ค่ะแล้วก็ YouTube Channel แล้วก็ติดตามพวกเราด้วย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะดูคลิปจบแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะทุกคำถามทุกคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองฝากไว้ได้ด้านล่างนี้เลยค่ะแล้วอย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะจะให้ดีกดกระดิ่งนี้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ